โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในการ gamer kr tv นะครับตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า พี่แชมป์ KK Channel นะครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับ หรือว่า อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงพี่เขานะครับ คือ map มันชื่อนี้จริงๆก็ผมพี่แชมป์ KK Channel นะครับ ตามไปขอโทษพี่ริวก็ผมโอเคครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมมองคืนก่อน จริงๆนะ map มันชื่อนี้จริงๆครับผมไม่ได้อ้างอิงถึงพี่เขานะครับโอเค ขอเปลี่ยนเป็นมุมมองเดิมก่อน โอเค third person third person โอเคนะครับนี่เขาบอกให้อ่านตรงนี้ก่อน โอเคครับ <laughs> โอเคครับผมสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ map ชื่อ map มีชื่อว่าพี่แชมป์ตามหาพี่ริวนะครับ โอเค พี่ริวนี่คือแฟนพี่แชมป์ใช่ไหม ผม น่าจะเป็นแฟนพี่แชมป์เท่าที่จำได้นะโอเค ผมก็ไม่อยากเจือกเรื่องเขาเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะไปขอโทษพี่ริวนะครับ แค่สมมุติ โอเค สมมุตินะครับ เนื้อเรื่องพี่แชมป์เป็น caster ชื่อดังก็ผมแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแอนนี่โอ้โหชื่อนี้ เธอเรียนเก่งนะครับแล้วก็ เขาก็ได้เจอพี่แชมป์ครับผม แล้วก็คุยกับผู้หญิงคนอื่นว่า เอ้ยโอ้โหหล่อจังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หล่อจังเลย <laughs> What the fuck อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า ผู้หญิงมาชอบพี่แชมป์ใช่ไหมแต่พี่แชมป์มีแฟนแล้วอะไรอย่างงี้นะครับชื่อพี่ริวครับผม caster ชื่อดังแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็เลยตกหลุมรักพี่แชมป์นะครับโอเค แล้วตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ อะไรวะ ก็ขอพี่แชมป์เป็นแฟนนะครับแล้วสองคนนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับผมโอ้โห what the fuck แล้วก็เริ่มออกห่างจากพี่ริวนะครับพี่แชมป์เริ่มออกห่างจากพี่ริวครับผม พี่ริวก็สงสัยเลยไปที่บ้านของพี่แชมป์แล้วก็เจอว่า ผู้หญิงคนนั้นอยู่บ้านกับพี่แชมป์นะครับโอ้ยมีตับตับแน่เอาไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว แล้วพี่ริวก็เสียใจ ทำไมไม่คุยกับพี่ริวนะครับ แล้วก็ พี่แชมป์ก็เลยต้องบอกผู้หญิงคนนั้นว่าเราเลิกกันเถอะนะครับ แล้วก็ต้องออกตามหาพี่ริวเพื่อจะขอโทษนะผมโอเค อันนี้คืออะไรห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำ what the fuck ห้องน้ำก็ผม โอ้โหดูนี่โถขี้ใช่ไหมไอ้นี้คือ อะไรโอ้ไม่รู้ดิอันนี้ก็ คืออะไรวะอ๋อมีน้ำโอเคอาบน้ำนะครับ เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะปิดปิดปิดโอเค ไปไป เราจะมาอาบน้ำทำไมนี่เหมือนจะเป็นบ้านของใครวะ อ๋อบ้านของพี่แชมป์ห้องนอนของพี่แชมป์ KK Channel นะครับโอเค นี่ห้องนอนของพี่แชมป์ง้อนี่คืออะไร on off อ๋อปิดไฟเปิดไฟ บัตเทอร์โอเคครับ โอเค ปิดไฟเปิดไฟได้ด้วยอันนี้คืออะไร What the fuck อ๋อนี่ไง นี่ไงปิดไฟเปิดไฟครับแล้วก็นี่คือ เป็นกล่องเอาของใช่ไหมโอเคโอ้โหนี่น้ำยา Night Vision ครับผมแล้วก็ Emerald 2อันนะครับแล้วก็มียากระโดด3อันนะครับผม3ขวดนะครับ3ขวด มีการยกกระดกกินแน่นอนโอเคครับ โอ้โห อย่าเพิ่งไปสนใจมันเลย เรามาอ่านก่อนผู้สร้างคือเอ็มมาโมรุ Channel ใช่ป่าวะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับปรับเป็นโหมดยากที่สุด ยากสุดเลยแหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะปรับอยู่แล้วนะครับผมเท่าที่ผมจำได้นะกดห้ามทุบบล็อก ใช้ MCPE ได้ห้ามโกงครับผม map นี้เล่นได้3คนหรือเล่นคนเดียวก็ได้โอ้โหผมเล่นคนเดียวด้วย YouTube เอ็มมามูรุ Channel ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเค ผมว่าถ้าออกไปมันต้องเจอว่ะ ผมว่าถ้าออกไปมันต้องเจอว่ะเดี๋ยวขอเอาของออกมาถือก่อนแล้วกัน นะครับ ขอเอาออกมาถือกัน ถือให้เต็มมือครับผม มันจะได้ <laughs> เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรถือให้เต็มมือโอเค เราต้องกระดกกินยาเลยไหม เอ้ยเราต้องกระดกกินยาเลยครับผม กระดกลงไปในลำคอ เฮ้ย ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมโอเคมันไม่เห็นเราครับผมอันนี้คืออะไร ลองดำน้ำในถ้ำเฮ้ยป้ายแรกเรายังไม่ได้อ่าน อ๋อนี่ไงแบบนี้ต้องใช้ MCPE เพราะว่า ตายของจะได้ไม่ตกเอ้ยไม่เห็นใช่ไหม <laughs> มันไม่เห็นใช่ไหมโอ้โห ลงไปในถ้ำ คืออะไร ลอดถ้ำใต้น้ำ ผมว่าข้างล่าง มันมีถ้ำที่ไหนวะมันทะลุลงไปนอกโลก อ๋อตรงนี้ไม่รู้อ๋อมันให้เราค่อยๆ มันทะลุลงไปนอกโลกเลยดิมัน what the fuck เดี๋ยวนะ โอเค โอ้โห ของกู โอ้ โห ของกู ไม่ของกูไปหมดแล้วเดี๋ยวนะ เราไม่ต้องใช้ของก็ได้เว้ยเรา professional อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้ของก็ได้นะเว้ยแค่นี้ก็จบแล้วนี่หว่า เนี่ยแค่ค่อยๆค่อยๆลอด โอเคครับเราไม่ต้องใช้ของก็ได้ครับผมเพราะว่าเรา professional อยู่แล้วนะครับ โอเค โอเค โอ้ ค่อยๆลอดค่อยๆลอดเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเกือบโอ้เมื่อกี้เกือบ โอ้ย โอ้ยยาโอ้ยได้โอ้โหได้ยังไงเนี่ย รอดมาได้ยังไงงงตัวเองเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยว แต่ของหายหมดเลยไงผมนึกว่ามันจะมีอะไรใต้ถ้ำแบบลอดไปทีเดียวแล้วมันผ่านเลยอะไรอย่างนี้มันมีตั้งหลายรูนะครับ โอ้ยของหายหมดเลยไม่เป็นไรครับผม โอเค spawn point เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยโอ้เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้มันมีเพดาน เนี่ยโอ้โหมีเพดานก็ไม่บอกหัวติดเพดานนะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค โอเคเมื่อกี้หัวติดเพดาน หัวติดเพดาน what the fuck เนี่ยนะโอเค ขุดทองแล้วเนี่ยเราอ่ะเอ้ยชึบโอเคมาแล้ว โอ้ทางสูงอีกแล้วผมเกลียดทางสูงมากนะเว้ยเพราะว่าดูดิ เดี๋ยวเดินผิดขึ้นมานี่ชิบหายแน่นอน <laughs> ตกลงไปตายดิไม่ว่านะครับโอเคอันนี้คือ กระโดดแล้วขึ้นไปบนบล็อกไม้ ไหนวะ ไหนบล็อกไม้นี่เหรอ บล็อกไม้นี่เหรอ ไม่น่าจะใช่ดิถ้ากระโดด ลงไปแล้วยืนบล็อกไม้แล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะกระโดดแล้วก็ให้เด้งขึ้นมาบนตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้แม่งทำมาหลอกชัดๆไอ้บล็อกไม้ข้างล่างนั่นน่ะโอ๊ย โอ๊ยโอ้สเพนยะโอ้ยเจ็บเจ็บมีเจ็บนะครับผมมีเจ็บโอเคขอทับ spawn ก่อนละกันนะครับ ขอ set spawn ก่อนเดี๋ยวมีตายนะครับ เดี๋ยวมีตายแล้วมันลบดิวะโอเคครับผมฟืบ โอเค ทางอีกยาวไกลเลยนะครับ อันนี้ม้าใช่ไหม โอ้โห Wither Skeleton นึกว่าม้าแม่มเอ้ยโอ้ยลงมาข้างล่างด้วย ฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน <laughs> โอเคดีนะเรา set spawn ไว้นะครับโอ้ชึบโอเค เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโดดไม่ไปผมกากขนาดนั้นเลยเหรอโอเคนะโอเคถ้ากากยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห โอ้โหโอ้โหไปได้ไปได้ตรงนี้มีเพื่ออะไรวะเนี่ยมันเป็นแง่งออกมาเนี่ยเอ้ย no มีแง่งด้วยตรงนั้นโอเค เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆ What the fuck <laughs> What the fuck เดี๋ยวนะเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมอย่าแบบ อย่ารีบร้อนอะไรประมาณนี้นะครับถ้ารีบร้อนมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมโอเค เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ขอ spawn ได้ไหมเดี๋ยวตายแล้วมันต้องมาโดดใหม่อะไรอย่างนี้มันจะเสียเวลาทำมาหากินของผมมากนะครับ <laughs> นี่คือเวลาทำมาหากินนะผมโอเค ตรงนี้มันมีแง่งออกมาว่ะ มีแง่งเหรอมีแง่งเหรอมีแง่งเหรอ มีแง่งอันนี้อ้าว เมื่อกี้ป้ายมันเขียนว่าอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะให้ลงมาข้างล่างครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โหเห็นอย่างนี้รีบพิมพ์เลยก็ผม เห็นอย่างนี้รีบพิมพ์เลยเดี๋ยวนะเขียนผิดใช่ไหมเขียนผิดใช่ไหม POINT นะครับโอ้โหเขียนผิดก็ไม่บอกโอเคนะครับเดี๋ยวขอไปอ่านก่อนแล้วกันโอ้โหซอมบี้แม่ง โอ้ชิบหายตอนนี้พี่ริวได้สร้างกับดักเอาไว้นะครับโอ้โห กับดักด้วย เราต้องว่ายไปแต่มีซอมบี้อยู่นะครับเราต้อง ไปเอาของของยุทธทางฆ่าคืออะไรวะ ไอ้นี่นี่ซอมบี้ชัดเจนเลยครับ ไม่ยอมหรอกเว้ยซอมบี้เอ้ยไปเว้ยไปเว้ยซอมบี้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะซอมบี้ซอมบี้ที่รักอย่าเลยอย่าเลยโอ้โหเร็วเร็วเลยเดี๋ยวโอ้ โอ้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเราผ่านมาได้เราผ่านมาได้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เอ้ว่าไงเพื่อน <laughs> ว่าไงเพื่อนซอมบี้โอ้โหดูดาบซะก่อน เราต้องเอาแอปเปิลทองไปส่วนหนึ่งนะครับ เอาไปประมาณหนึ่งก็พอ เดี๋ยวมันจะเปลืองมากนะครับโอเคเอาของทุกอย่างอ่ะที่มีอยู่อ่ะเอาไปให้หมดนะครับ โอเค โอเค เหมือนข้างในจะมี Wither Skeleton อยู่นะครับ โอเคเอาออกมาเอาออกมา เอาออกมาครับ โอ้ shit เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนั่นไงว่าและ Wither Skeleton ปุ่มจะอยู่ใต้ spawn นะครับ เนี่ยอ๋ออยู่ใต้ spawn แล้วมีซอมบี้ด้วยโอ้โห พี่ริวได้สร้าง Wither Skeleton ต้อง ไปตี monster spawn โอ้โหชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วไงครับ เอาแล้วไงเอาแล้วไงกูจะทำยังไงดี เอ้ยโอ้โหตีโดนด้วยตีโดนด้วยนี่ไงนี่ไงตายไปดิตายตายไปดิไอ้พวกเนี้ยตายตายไปดิตายไปโอเค ไม่กลัวอย่ามาแหย่มกับพี่นะหนูโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าทำพี่อย่างนี้น้องอาจจะให้อาจจะให้อาจจะให้โอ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 เค รีบตีรีบตีครับผมรีบตีโอ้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 ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรีบตีรีบตีโอ้โหโอ้โห รีบตีครับรีบตีครับรีบตีรีบตีโอเค เกือบตาย <laughs> เกือบตายนี่คืออะไรมีของใช่ไหม อ๋อปุ่มก็ผมโอเคเราได้ปุ่มมานะครับโอ้ยเกือบตายแล้วไง เกือบตายแล้วไงชิบหาย โอเคขอบใจที่ให้ปุ่มเรามานะครับ โอเคครับผม โอ้ย โอ้ชึบอุ้ยโอ้โหเกือบตกเกือบตกรูหน้าโง่ตรงนี้โอเคเราได้ปุ่มมาแล้ว เอาปุ่มออกมา เอาปุ่มออกมานายจ๋า โอเค ปึ๊บปึ๊บ ออกไปดิ <laughs> ปิดประตูอัดหน้าเลยโอเคครับตรงนี้ก็เป็นทางเปล่าๆโอเค อันนี้คืออะไร ต้องยิงให้โดน button โอ้โห โอ้โหแล้วตรงนี้ต้องยิงให้โดนใช่ไหม เอาแล้วไงเอาแล้วไงครับเอาแล้วไง what the fuck surprise motherfucker นะครับผมมีแค่10ดอกด้วย โอ้โหมีแค่10ดอกนะครับ โอเคเดี๋ยวนะธนูดิจะหยิบ pickaxe มาทำไมอ่ะโอเคมีแค่10ดอกขอปิดประตูก่อน Surprise motherfucker surprise surprise เอาโดนแล้วเหรอ โคตรง่ายโอ้นึกว่าจะยากโอ้โหโดนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวนะ ขึ้นรถบัส อันนี้คือรถบัสเลยเนี่ย โอเค อันนี้ก็มีอยู่นะครับแต่มันมีรถอยู่แล้วนะผมก็โอเค รถบัสไปเลยลูกพ่อแอนแหนแหนเด็กแว้นเด็กแว้นซอย3ไม่ใช่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกือบกลับแล้วไงโอเคครับขึ้นไปเลย อือหือเกลียดทางแบบนี้มากนะเว้ยผมขอบอกเลย ไม่ค่อยชอบทางสูงเท่าไหร่เดี๋ยวมันตก เพราะเคยเจอแบบนี้มาแล้วนะครับ Go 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 Power Ranger เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวไหมเนี่ยขอ spawn point ไว้ก่อนละกันนะครับ เฮ้ยชึบโอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมต้องเป็นสีทองอย่าบอกนะว่านายขุดทองนะเพื่อนคนสร้าง <laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่แล้ว โอ้ยเสียวตุด <laughs> เสียวเสียวโอ้โหเสียวเสียวเสียวตกมากจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้ผมว่าผมต้อง ลาก่อนทุกคน <laughs> ไม่เดี๋ยวนะขอ ทับคิวแล้วกันนะครับของก็ทิ้งไปเลยนะครับโอเค ทับคิว โอเค ไม่ของเพื่อนของมหาเทพทูไม่ ของโคตรเทพทูตกลงไปแล้วโอ้โห โอเคเอาชืบ เอาชืบ เอาชืบเอ้ยโอ้ยเกือบตก โอ้ยเกือบตกนึกว่าตกเลยเนี่ย โอเค โอเค ตรงนี้ต้องถึงว่ะเอ้ยตรงนี้ต้องถึงโอ้ย ไม่ของเทพทู เดี๋ยวนะโอ้ย Wither what the fuck เดี๋ยวนะ มี Wither Skeleton อยู่แล้วแต่คุณจะฆ่ามันหรือไม่ฆ่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะวิ่งผ่านไปเฉยๆก็ได้ใช่ไหมโอเคโอ้โหดีนะมีของให้ นึกว่าเมื่อกี้ของจะตกลงไปแล้วไม่มีให้ซะแล้วนะครับ เอาไปให้หมดเลยแล้วกันครับผม รับรองกินเยอะ <laughs> รับรองกินเยอะนะครับโอเคเดี๋ยวนะขอทับ spawn point ก่อนนะครับเมื่อกี้ เผื่อตายมันจะได้ แบบว่าไม่อะไรเยอะแยะนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยว โอเค เราพร้อมแล้วเพื่อน B2 ดูหน้าแม่งมองดิโอ้ยโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอเค รอดว่ะรอดว่ะครับโอ้โหเกือบตายแล้วไง โอ้เกือบตายนะครับโอเค โอเคโอ้โหเกือบตายเมื่อกี้โอเคนะครับต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมกระโดดครับผม โอเคกระโดด โอ้ยเอ้าโอ้เมื่อกี้กระโดดไม่โดนด้วยคืออะไรนะครับอันนี้คืออะไร ระวังมีละมาลาวาอ่ะคืออะไรระวังละมิลาวาด้วยล่ะกระโดดตามบันไดไป ละมิลาวาคืออะไรวะอะชืบ อะชืบ อะชืบโอ้ยโอ้เกือบตกเกือบตก เกือบตกโอเคอุ้ยเกือบตกแล้วไงโอเค ระวังนะบันไดมันหัก อะไรบันไดหักอ๋อบันไดหักโอเค เรื่องจิ๊บจ้อยแบบนี้ไม่ยากครับไม่ยากเอ้ยโอ้อ๋อถึงเฮ้ยโอ้โหผมเกลียดบันไดแบบนี้มากโอ้โหเกลียด โคตรเกลียดโอเคเฮ้ย ขึ้นไปดิขึ้นไปดิโอ้ต้องมาโดดใหม่แล้วคืออะไรอ่ะคืออะไรผมเกลียดบันไดแบบนี้เว้ยเพราะว่า มันหล่นอ่ะมันหล่นนะครับเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอเคครับโอเคขอขึ้นหน่อยนะเพื่อน โอ้ยโอ้ยได้แล้วได้แล้วอย่าหล่นหล่นอีกแยะหล่นอีกแยะ หล่นอีกแล้วครับหล่นอีกแล้วหล่นอีกแล้วโอ้โหสาขึ้นได้แล้วต้องมาหล่นอีกแล้วเหรอเนี่ยโอเค โอเคโอเคโอ้โหขึ้นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอทำใจให้นิ่งก่อนทำใจให้นิ่งก่อนขอทำใจให้นิ่งก่อน โอเคได้แล้วได้แล้วโอ้ได้แล้วครับ โอเคในที่สุดก็ได้นะครับโอเคนี่คืออะไร รีบไปจะถึงแล้ว โอเคผมไม่ได้สปาวเลยเนี่ยถ้าตายขึ้นมาก็ ถือว่าต้องไปเริ่มใหม่ <laughs> เดี๋ยวหูทางสูงด้วยเกลียดบันไดสูงๆแบบนี้ที่สุดเลย ทำไมมันต้องทำบันไดอย่างนี้ด้วยวะ โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ กระโดดตรงข้ามหัว creeper ไปเลยนะครับโอเคขอ spawn point ก่อนแล้วกันนะครับเมื่อ ไม่ได้ spawn เลยเดี๋ยวตายขึ้นมานี่มีเหลืองแน่นอน มีเหลืองแน่นอนนะครับโอเค เฮ้ยเหมือนตรงนู้นจะมีบ้านนะครับโอ้โหเชด โอ้เชดอะไรนะเฮ้ยโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยดาบกูไปแล้วดาบผม โอเคดาบมหาเทพโทกับแอปเปิล เอ้ยมาหาเพื่อนแอปเปิลเหรอเดี๋ยวนะ มาแล้วมาแล้วใจมาเปล่าจังหวะเนี้ย ใจมาเปล่าใจมาโอเคได้แล้ว อันนี้คืออะไรใกล้จะถึงแล้วรีบอะไรเนี่ยคืออะไร ใกล้ถึงแล้วริวใกล้ใกล้จะถึงบ้านริวแล้วบินไปเลยนะครับ บินคืออะไรโอ้โหชัดเจนผมรู้แล้วบินคืออะไรโอ้ผมขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมเป่าไมค์นะครับโอเค โอ้โหชัดเจนรู้แล้วบินคืออะไร ขอแป๊บ ขอ spawn เพื่อชีวิตและทรัพย์สินของผมโอเคนะ <laughs> โอเคเตรียมตัวหรือยังที่จะบินไปบินดิบินบินโอ้โหเกือบตายเอ้ยเลยโอเคมาแล้วโอ้โหเกือบตายครับผม เกือบตายครับผม โอเคนะครับนี่คืออะไร จอดตรงนี้เลย ใกล้จะถึงบ้านพี่ริวแล้วซื้อดอกไม้ไปงอพี่ริวด้วย หรือขอโทษพี่ริวนะครับโอเคนี่คืออะไร ร้านขายดอกไม้โอ้โหร้านขายดอกไม้ อันนี้คือ คนขายดอกไม้เลือกเอาเลยจะเอาดอกไม้อะไรนะครับพี่แชมป์บอกเอา red tulip นะครับราคา2 emerald กูปล้นเลยไม่มี emerald นะครับ <laughs> กูปล้นเลยแล้วกัน emerald นี่ตายตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ กูปล้นเลย โอ้ยจะเอาดอกไม้ลงไปไหนผมขอปล้นแล้วกันนะเอาไปให้แฟนผม <laughs> ไม่ใช่แล้วโอเค อันนี้คือบ้านพี่ริวโอ้ถึงแล้วโอ้ไหนไหนพี่ริวโอ้ไหนไหนพี่ริวอ๋ออยู่ชั้นบนใช่ไหมพี่ริวผมมาหาแล้วโอ้นี่พี่ริวเลยเนี่ยเอ้ยนี่พี่ริว <laughs> พี่ริวคือ NPC นะครับอันนี้คืออะไร นี่คือพี่ริวเหรอโอเคพี่ริวก็พี่ริวนะครับให้ดอกไม้พี่ริวแล้วก็ขอโทษง้อให้เราสองคนได้กลับมาเป็นแฟนกันนะครับโยนดอกไม้ให้พี่ริวแล้วก็ขอโทษคิดเองเลย โอเค อันนี้คืออะไรพี่ริวใช่ไหม พี่ริวซื้อของได้ด้วย <laughs> โอเค ริวผมคือพี่แชมป์นะครับผมขอสมมติว่าตัวเองเป็นพี่แชมป์แล้วกันให้ดอกไม้แล้ว ผมขอโทษที่ ไปมีคนใหม่นะครับแล้วตอนนี้เรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหมได้ค่ะโอ้โหเสียงก็ทุเรศอ๋อจบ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 เถอะสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมให้คะแนนกันด้วยนะครับโอเค10 เต็ม 10คุณจะให้คะแนนเท่าไหร่นะผมให้8เลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันสนุกไงผมชอบนะครับให้8เลยแล้วกันครับผมอย่าลืมให้เครดิตด้วย M Mamuru Channel นะครับ YouTube M Mamuru Channel คนที่สร้างคนที่2นะครับมิสเตอร์จอยเกม C นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับแบบนี้ก็ผมก็น่าจะจบแล้วนะครับเอ้ยอะไร คอมพี่ริวโอ้โหคอมพี่ริว คอมหรือโน้ตบุ๊กวะเนี่ยชิบหายโอเคนะครับก็สำหรับแบบนี้ก็ผมถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์ subscribe ก็แชร์ผมด้วยนะครับโอเคผมเจอคลิปหน้านะจ๊ะเฮ้ยมีกล่องโอ้โห หมาเทพทูแน่มึงจังหวะนี้ ผมขอกลับไปฆ่ามันได้ไหม โอเคขอกลับไปฆ่ามันหน่อยแล้วกันเฮ้ยพวกมึงเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ยเอ้ย คิดจะบวกวะล่ะมาเลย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 ดิมาเลยดิโอ้โห ทำไว้เยอะทำกับเขาไว้เยอะทำกับเขาไว้เยอะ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 ตัวท้ายขอธนูขอธนูนี่ไงเต็มหน้าครับผมโอเคนะครับก็ <laughs> เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเค เก้าอี้ด้วยล่ะ เงี้ย